สวัสดีครับแมวเพชรส่องบอลโลกนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในกลุ่มที่ไม่แข็งนักนะครับก็คือกลุ่ม C นะครับคู่ที่ผมจะดูในช่วงนี้ครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างโคลอมเบียครับแห่งอเมริกาใต้นะครับจะพบกับทีมชาติกรีซครับแน่นอนครับโคลอมเบียเป็นต่อแน่นะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าพวกเขาไม่มีลาดาเมลฟันเกากาเซียนะครับตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับและไพ่ที่หยิบออกมาสำหรับโคลอมเบียครับก็คือ The Empress นะฮะหรือว่าไพ่ราชินีนั่นเองนะครับส่วนของทางด้านของกรีซนั้นโอ้โหตายละหกถ้วยนะฮะมันจะไปสู้กันยังไงล่ะเนี่ยนะฮะเออหกถ้วยนะครับเปรียบเทียบกับทางด้านของนี่ครับ The Empress ครับเพราะฉะนั้นครับแทบจะไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากมายเลยครับทางนี้ครับเหนือกว่าแน่นอนครับเราฟันธงได้เลยครับว่าโคลอมเบียนะครับกินแน่นอนครับโคลอมเบียฮะยาวๆเลยครับและกินสบายด้วยครับ
Mor și nu te pot uita. Vino, vino.